สวัสดีค่ะ วันนี้สาวนาจะพามาตำส้มตำค่ะ มาตำส้มตำกินข้าวเที่ยงกันค่ะเพื่อนๆ ไปตำกันเลยค่ะ พริกตำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เขือเทศใส่ลงไป น้ำปลาใส่ลงไป น้ำปลาร้าใส่ลงไปค่ะ ชูรสใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ปูนาใส่ลงไปหนึ่งตัว น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปค่ะ อ้าวลืมมะนาว มะนาวค่ะ ใส่ลงไป โอเค เส้นมะละกอค่ะ หนึ่งสองสาม ออกก่อนเลย
แม่หนู
เสร็จเรียบร้อยเทลงเลยค่ะ โอเค เมนูต่อไปค่ะ เลย เรียบร้อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่เจียว โอ้ยโอ้ยส้มตำค่ะ แก้เผ็ดด้วยขนุนที่แกะเมื่อวานนี้นะคะ อันนี้เป็นของเหลือค่ะ กับปลาร้าสับค่ะ มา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  มาแซ่บๆด้วยกันนะคะ
ไม่เอาข้าวเหนียวให้หนู
อ๋อลืมบอกด้วย เดี๋ยว อันนี้นะคะข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ ข้าวเที่ยง ขาดไม่ได้คือส้มตำ แหนม แหนมหมูค่ะ ฝนตกทุกวันเลยค่ะ รวม5 นาที 6 นาทีแล้วเดียว นะคะ มาเด้อ มาเด้อ ใครยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงมากินข้าวกับหมวยนะคะ นี่ไงนมจีนอยู่ทางนี้เดียว แซ่บ ส้มตำกับไข่เจียว เข้ากัน เข้ากัน อร่อย อร่อย <laughs> ข้างหลังนี่ก็เป็น ข้าวแตนค่ะ ไม่ใช่ลังเบียร์นะคะ เป็นลังเบียร์ค่ะ แต่ว่าข้างในเป็นข้าวแตนค่ะ ใส่เอาไว้ส่งให้ลูกค้า ค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้หมวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้หมวยด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ